สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทราน และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณในเวลาดีๆ แบบนี้นะครับแคน ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับแคน
แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการของเรานะครับด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ดีจากทาง Major Cineplex นะครับ สัปดาห์หน้าครับ มีหนังเข้าใหม่ครับ สิบเจ็ด มีนาคมนี่ โอ้โห หนังน่าดูมากๆนะฮะ
โอ้โห เยอะ
เรื่องแรกที่แคมมาแนะนำกันนะครับ ก็คือพี่นาคภาคสาม
โอ้อันนี้รอดูเลย
โอ้กลับมาถึงภาคที่สามแล้วนะใครที่เคยดูภาคหนึ่งภาคสองจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้มีทั้งความสนุกและความน่ากลัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับ
ภาคสามนี้ดูท่าว่าจะเล่นใหญ่กว่าเดิมต้องรอติดตามกันครับ
ของพี่ก็ไม่แพ้กันมีอยู่สองเรื่องเป็นหนังต่างประเทศ เรื่องแรกคือภาพยนตร์เรื่อง Book of Love
ครับ
เป็นหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้แล้วเป็นเรื่องราวของนักเขียนชาวอังกฤษที่ต้องเดินทางไปเม็กซิโก และนำแสดงโดยพระเอกจากหนังเรื่อง Me Before You
ครับ
ที่ประสบผลสำเร็จมากในประเทศไทยนั่นคือแซมคลาฟลิน
อ่า ครับ
นอกเหนือจากนั้นเป็นหนังที่พี่รอคอยอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันเป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับไมเคิลเบย์แห่ง Transformer ทั้งกำกับและอำนวยการสร้างกับ
อืม
Ambulance นั่นเอง
ครับน่าสนใจนะครับ ซึ่งเรื่องไหนที่คุณอยากดูนะครับ สามารถเช็ครอบซื้อตั๋วได้นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex ครับ หรือว่าจะเข้าไปได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจมาฝากเพิ่มเติมกับ Movie Club ครับคลับของคนรักหนัง รวมโปรเด็ดสุดพิเศษสำหรับคนที่ชอบดูหนัง รู้ก่อน ว้าวก่อน อินเทรนด์ข้อมูลหนังก่อนใคร พร้อมกับเช็ครอบฉายหนัง ง่ายสะดวก เพียงแค่แอดไลน์ Major Group ครับ
แต่ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้าเราตอนนี้ฮะ
อ่าฮะ
ไม่ธรรมดามากนอกจากหนังเรื่อง
โอ้
The Batman แล้วนะฮะ
ถูกต้อง
สิ่งที่จะมีมาวันนี้ของ Time Major นะครับ ก็มีทั้ง Bucket Set นะฮะ แล้วก็มี
อ่า
tin tub ของ Batman ผมจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยดูนึกว่าเป็นหนังจริงๆฮะ
ถูก มันไม่ใช่
มันเป็นตัวแบบ
โอ้โห นี่คือถังป๊อปคอร์น
พลาสติกนั่นแหละ ใช่ฮะ แต่ว่าทำสีมาเหมือนแบบเป็นหนัง้
โอ
ที่ใส่หัวแบทแมนจริงๆ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเก่งอ่ะ
ถ้าเกิดคุณอยากได้นะครับ ก็ตอนนี้สามารถที่จะสั่งซื้อกันได้สั่งจองกันได้ทางหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Delivery นะครับ ทาง Wood Pop Star ของทางโรงภาพยนตร์ครับ หรือว่าสั่งผ่าน Shopee และก็โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ทุกสาขาได้หมดเลย
โอ้โห
นี่
แคนอีกไม่กี่สัปดาห์ก็ประกาศผลรางวัลออสการ์ประจำปีแล้วนะ
ครับผม มาอีกแล้วครับ
โอ้โหแต่เห็นรู้สึกวันนี้บีดมีข่าวสำคัญใช่ไหม
ตื่นเต้นละ ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมีผู้ที่ได้เข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะฮะมาแนะนำกัน
โอ้โห
ห้า เรื่องครับ มาให้ติดตามก่อน มีอะไรบ้างครับ ติดตามมาในช่วงแรกของรายการของเรา Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
Countdown สู่งานออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ ปีนี้ด้วยการมาดูภาพยนตร์ สิบ เรื่องที่เข้าชิงสาขาใหญ่ นั่นก็คือ Best Picture จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ แถมยังมี Judi Dench มารับบทเป็นคุณย่าด้วยค่ะ
I've been really trying, baby.
Yes!
Coda ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความโดดเด่นของภาพยนตร์เรื่อง Coda คือการนำนักแสดงที่ส่วนใหญ่นั้นพิการทางหูจริง มาแสดงนำ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่บนเวทีออสการ์เลยทีเดียว ทั้งสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมสำหรับ Troy Kotsur และสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Coda เป็นเรื่องราวของครอบครัวชาวประมงที่พิการทางหู ยกเว้นรูบี้ลูกสาวคนเล็กที่ต้องรับหน้าที่เป็นล่ามและเป็นตัวแทนในการสื่อสารให้กับพ่อแม่และพี่ชาย ในโรงเรียนเธออาจจะเป็นสาวที่ไม่เข้าพวก แต่เธอนั้นมีพรสวรรค์พิเศษ นั่นก็คือเสียงอันไพเราะ แต่เธอนั้นไม่เคยและไม่กล้าพอที่จะร้องให้ใครฟัง จนกระทั่งคุณครูของเธอได้ค้นพบความสามารถของเธอ และคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนเธอในด้านนี้ค่ะ โดยผู้กำกับ Sian Heder ที่รับต้นทุนการผลิตถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ก็กล่าวว่าเธอมีความตั้งใจในการทำหนังเกี่ยวกับกลุ่มบุคคลที่พิการทางหู ซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกมองข้ามในแวดวงการแสดงและภาพยนตร์ค่ะ Don't Look Up Don't Look Up ภาพยนตร์ตลกร้ายที่เสียดสีวงการการเมืองของสหรัฐอเมริกา กำกับการแสดงและเขียนบทโดย Adam McKay ซึ่งเคยคว้ารางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก The Big Short ในปี สองพันสิบหก มาแล้ว Don't Look Up เป็นเรื่องราวของนักดาราศาสตร์ซึ่งนำแสดงโดย Leonardo DiCaprio และ Jennifer Lawrence ที่ค้นพบว่ากำลังจะมีดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งที่กำลังพุ่งเข้าชนโลก ลบล้างความเป็นอยู่ของมนุษยชาติ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นผู้ที่มีอำนาจไม่แคร์และไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากท่านประธานาธิบดีกำลังวุ่นอยู่กับการหาเสียง และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือตัวละครในเรื่อง ล้วนแต่เป็นการนำบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกและในสหรัฐมาล้อเลียน โดยถ่ายทอดผ่านดารานักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็น Meryl Streep และ Mark Rylance และอีกมากมายค่ แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ได้คะแนนน้อยในเว็บต่างๆ เนื่องจากมุมมองของนักวิจารณ์ที่ขัดกัน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการจิกกัดสังคมได้อย่างแซ่บเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหา climate change อำนาจทุนนิยม บทบาทของผู้นำและผลประโยชน์ ซึ่งเรื่องนี้ใกล้ตัวกว่าที่ คุณคิดค่ะ
I did have the F B I put that bag over your head. They don't do that. The C I A does, but I made them do it.
You know, I had a feeling.
Drive My Car Drive My Car โดดเด่นกว่าใครสำหรับภาพยนตร์สัญชาติญี่ปุ่นเรื่องนี้ ที่นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของญี่ปุ่นที่เข้าชิงสาขา Best Picture แล้ว หากคว้ารางวัลสำเร็จก็จะกลายเป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศเรื่องที่สอง ต่อจากเรื่อง Parasite ของบงจุนโฮที่รับเกียรตินี้ Drive My Car เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องสั้นที่มีความยาว ห้าสิบ หน้าของนักเขียนชาวญี่ปุ่นชื่อดังฮารุกิ มุราคามิ โดยเป็นเรื่องราวของยูสุเกะ คาฟุกุ ผู้กำกับโรงละครและออโต้ภรรยาที่เป็นนักเขียนบท ซึ่งทั้งคู่นั้นพยายามจะเยียวยาจิตใจและความโศกเศร้าหลังการเสียชีวิตของลูก นอกจากนี้ก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะเขาก็ไปจับได้ว่าภรรยานั้นนอกใจ และก็สูญเสียเธอไปแบบกระทันหัน ทำให้ยูสุเกะตัดสินใจรับงานกำกับละครในเทศกาลที่ฮิโรชิมาเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจ เขาขับรถออกเดินทางลำพัง แต่ก็ค้นพบว่ามีหญิงสาวได้รับมอบหมายหน้าที่มาเป็นคนขับรถ ระหว่างการเดินทางนั้นเขาจึงเล่ามรสุมชีวิตให้เธอฟัง ภาพยนตร์ยาวถึง สาม ชั่วโมงเรื่องนี้เป็นความตั้งใจของริวสุเกะฮามากุจิ ซึ่งได้รับการเข้าชิงสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมอีกด้วย เขาได้เผยว่าเขามีความตั้งใจในการขุดคุ้ยความลับและความซับซ้อนที่อัดแน่นอยู่ทุกซอกทุกมุมของอารมณ์มนุษย์ออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็น โดยเชื่อว่ากล้องที่อาจเหมือนเป็นเอ็กซเรย์ที่จะสามารถเปิดโปงจิตวิญญาณส่วนลึกของคนได้ค่ะ
There's something happening to me.
Dune เป็นที่น่าจับตามองสำหรับภาพยนตร์ไซไฟ Dune ที่เข้ามาร่วมชิงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแบบไม่มีใครคาดคิด มาไกลขนาดนี้ก็ต้องยก Energy และความมุ่งมั่นให้กับผู้กำกับเดนนี่ วิลเนิฟที่สามารถหยิบความละเอียดอ่อนและความซับซ้อนของนิยายแฟรงค์ เฮอร์เบิร์ตมาสร้างเป็นภาพยนตร์คุณภาพได้สำเร็จ ไม่เข้าไปร่วมวงจรงานแป๊กเหมือนฉบับที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ หากพูดถึงเรื่องไซไฟที่เข้าชิงรางวัลใหญ่ในวงการฮอลลีวูดก็มีอยู่เรื่องเดียวในประวัติศาสตร์ของงานออสการ์นั่นก็คือ Star Wars แต่ก็พ่ายแพ้รางวัลนี้ให้กับ Annie Hall ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีที่ภาพยนตร์ไซไฟได้ชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และหากคว้ามาได้ก็จะเป็นภาพยนตร์ไซไฟเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ออสการ์ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าเราก็ยัง count down อีก ห้า เรื่องที่เหลือที่เข้าชิงรางวัล Best Picture พลาดไม่ได้นะคะใน Celluloid Beat ค่ะ
แคนในหนัง ห้า เรื่องเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามีหนังเรื่องหนึ่งที่เราสองคนดูละ
ครับ
ดูนดูนเนี่ยพี่ว่าไม่น่าจะติดโผภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม
ในรอบสุดท้ายนะในสายตากรรมการแต่พี่เชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะพกรางวัลกลับไปมากมายทีเดียวเพราะว่านักวิจารณ์ในฮอลลีวูดและผู้สันทัดกรณีเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ชิงเยอะแต่คว้ารางวัลกลับไปเยอะแต่เป็นรางวัลกวาดหมดด้านเทคนิค
อา อา ก็รอติดตามกันนะครับ พักกันแป๊บเดียวนะครับ ช่วงหน้าใครที่เป็นแฟนของโลกเวทมนต์นะฮะ เรามีตัวอย่างล่าสุดแล้วก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนจะได้ดูจริงนะฮะ ของ Fantastic Beasts ภาพล่าสุดจะเป็นยังไง รอติดตามสักครู่เดียวครับ
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับ คุณผู้ชมครับแคนครับ เราต้องยอมรับว่าปี สองพันยี่สิบสอง นั้นมีกลิ่นอายแห่งโลกเวทมนต์นั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ครับ
อย่างเช่นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีหรือ สอง ทศวรรษของภาพยนตร์แห่งเวทมนต์กับ Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์นั้นทาง เอช บี โอ Max ก็มีการทำ Reunion ของดาราและทีมงานมารวบรวมเป็น ที วี Special ฉบับพิเศษของ เอช บี โอ Max
ครับ
ซึ่งคนไทยก็ได้มีโอกาสได้ชมกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีกลิ่นอายของพ่อมดแม่มดเนี่ยกลับมาเต็มไปหมดเลย ปีนี้ถึงเวลาละที่ Newt Scamander
อืม
ตัวเอกของเรื่องภาพยนตร์ชุด Fantastic Beasts กลับมาแล้วในภาคที่ สาม ภายใต้ชื่อ The Secrets of Dumbledore หรือความลับของ Dumbledore นั่นเองครับ
ครับ คือถ้าเกิดย้อนกลับไปภาค สอง ที่เราดูกันสำหรับ Fantastic Beasts เนี่ยนะฮะ คือก่อนยุคโควิดนะตั้งแต่ปี
ใช่
สองพันสิบแปด แล้วเราก็เว้นมาเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห
สี่ปีสี่
สี่ปี
ปีเต็มๆครับ แต่ว่ากลับมาครั้งนี้กลิเดตกินวาวครับ ไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่ากำลังรวบรวมสมัครพรรคพวกพ่อมดร้าย
อือหือ
ในการที่จะครอบครองโลกเวทมนต์นะครับ นี่ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่หนักที่สุดของดัมเบิลดอร์ในยุคสมัยหนุ่ม
โอ้
ซึ่งเราจะได้ติดตามกันในภาคนี้ครับ ทางด้านดัมเบิลดอร์เองก็ไม่ได้มาคนเดียวฮะ รวบรวมสมัครพรรคพวกเหมือนกัน
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือ นิวส์คาเมนเดอร์นั่นเองครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นอกเหนือจากการทิ้งช่วงไป สี่ ปีกว่าเราจะได้ดูเนี่ยภาค สาม การเปลี่ยนตัวละครของกรินเดลวัลด์นั้นจากจอห์นนี่เดปมาเป็นแมตต์มิลเคลสัน
อืม
ซึ่งผู้ชมทั่วโลกนั้นก็จะได้ประจักษ์สักทีว่าความสามารถของเขาจะเป็นเช่นไรครับ
ครับพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุด และเป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะได้ชมภาพยนตร์กันนะครับ สำหรับเรื่อง Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างกันได้เลยครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend บ้านเราก็มีโลกแห่งความสยดสยองเหมือนกันนะครับ
ครับ
กับภาพยนตร์แฟรนไชส์เราก็มีเหมือนกัน
อ่า
แฟรนไชส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือพี่นาค พี่นาคเนี่ยถ้าเราจำได้ภาคแรกเนี่ยแคนกวาดไปร้อยล้านบาท
โอ้เยอะมากครับ
และครั้งนี้มาถึงวาระที่ภาค สาม จะปรากฏกายสักทีครับ
คือเรื่องนี้มีแฟนที่เยอะมากๆนะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ภาคแรกเนี่ยจำได้ว่าเป็นเรื่องราวของผีนาคตัวหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกกันว่าพี่นาคเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็คอยหลอกหลอนอยู่ในวัดธรรมนาคานิมิตรเป็นอุปสรรคที่ทำให้โหน่งเฟิร์สแล้วก็บอลลูนตอนนั้นต้องหนีเอาตัวรอดระหว่างบวชให้กับเพื่อนที่ชื่อก๊อตที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วหลังจากนั้นภาค สอง ทุกคนเนี่ยต้องมีเหตุให้กลับมาในวัดอีกครั้งหนึ่งเพราะมีผีนาคตัวใหม่เนี่ยไปหลอกหลอน แล้วในภาค สอง เราทิ้งท้ายกันไว้ถึงที่มาที่ไปของผีนาคตัวนี้แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจน ในภาคสามเนี่ยแหละฮะเราจะพาไปดูถึงต้นตอต้นกำเนิดของผีนาคตัวนี้ว่ามีที่มาที่ไปยังไง
แล้วมีหลายคนเขาก็ถามมาว่าพี่ครับ แล้วคนที่กลับมากำกับนั้นเป็นผู้กำกับคนเดิมสองภาคที่แล้วไหม
ครับ
เขาบอกว่าคนเนี้ยกำกับดูแล้วตื่นเต้นมากเลย
มัน
นั่นก็คือคุณไมค์จากสองภาคแรกครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจแน่นอนนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุดนะจากทางพี่นาคสามมาฝากกัน ติดตามกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
นี่แม่หรือพ่ออะ
โอ้โหเนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้เนนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนน พี่เป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอะ เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับ แล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ตาย
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับ เรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว วัดริมน้ำโขงครับ แล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ไปลักของกูไป กูเอาตาย
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแก แล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
มึงลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
พักชมโฆษณาสักครู่แคน เดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ The Batman เขาบอกว่าต้องไปดูแต่สำหรับคนที่ยังไม่ดูเรามีสกู๊ปมาฝากกันเพื่อสร้างความตื่นเต้นเพื่อไปดูครับ
อืม ครับสักครู่เดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อครับ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Pick กับการพาคุณผู้ชมนั้นไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ช่วงนี้กระแสภาพยนตร์ฝรั่งที่ร้อนแรงที่สุดน่าจะเป็น
อืม
The Batman นั่นเองฉบับของคุณแมตต์
ใช่ครับ
รีฟส์เขานะครับ ต้องยอมรับว่าเราเองก็ได้พูดถึงเรื่องราวของตัวโรเบิร์ตแพตตินสันมาหลายสัปดาห์ละในบทบาทของบรูซเวนหรือว่า The Batman แต่มีอีกหนึ่งตัวละครต้องยอมว่าเป็นไอคอน
อืม
ของตำนานแบทแมนเช่นกัน
ครับ
ว่ามี The Bat ก็ต้องมี The Cat
อา
หรือ Catwoman นั่นเองสำหรับคนที่มารับบท Catwoman ในฉบับ The Batman ของ Matt Reeves นั้น คนล่าสุดคือ Zoe Kravitz
ต้องบอกนะครับว่าเธอคนนี้ครับโซอี้คราวิทเนี่ยเป็นคนมีของแน่ๆเพราะว่าคนที่เป็นตัวเลือกที่ต้องแข่งขันกับเธอเนี่ยแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับ
อืม ใช่
คนแรกนะฮะก็คือแซนซี่บีดครับฝากผลงานไว้ทั้ง Deadpool ภาคสองแล้วก็เรื่องโจ๊กเกอร์ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออลิเซียวิกันเดอร์จาก Tomb Raider ฉบับ reboot นั่นเองครับ
อืมแล้วก็ที่แปลกไปกว่านั้นเราฟังแล้วก็รู้สึกเออมันก็มีความเป็นไปได้
อืม
โซอี้เองนั้นเธอเคยให้เสียงพากย์เป็นตัวละครของ Catwoman ในปี สองพันสิบเจ็ด กับแอนิเมชันชื่อ The Lego Batman Movie ที่เคยฉายในบ้านเรา
อ๋อ ครับเคยให้เสียงมาแล้วคราวนี้มาเล่นเป็นตัวจริงเลย
ใช่
นะฮะแต่เธอก็บอกว่าการจะเล่นไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเธอต้องใช้เวลาในการดู footage การเดินการเคลื่อนไหวของแมวแล้วก็สิงโต
อืม
เพราะว่าพยายามเลียนแบบอิริยาบถของพวกมันให้เหมือนมากที่สุดเวลาแสดงออกมาจะได้เหมือนมากที่สุดด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เรามีเบื้องหลังของ
ใช่ครับ
The Batman มาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ครับ
ช่วงเซลลูลอยด์ Pick สนับสนุนโดย Golden Duck
The first time I put on this Batsuit, there's so much more maneuverability. You could actually jump around, you could crash into stuff. The suit does not make him invincible. It's just a few panels of bulletproof armor, and the rest is how much Bruce believes in it and how much his adversaries are scared of it. I like the handmade nature of everything. You can see the construction. It's an element of showing how do-it-yourself his version of Batman is.
His tactical knife is actually stored as part of his chest plate and is actually his bat logo.
Even the Batmobile looks like something he's built himself in his basement. Obviously, it looks pretty cool.
ช่วง Celluloid Quote น่าเสียดายมากครับ
อืม
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับแคนครับ สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงในรายการเซลลูลอยด์กับผมมิทราและคุณแคนอติรุจ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ท่านไหนที่พลาดชมรายการของเรานะครับดูย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Channel Celluloid ที วี Show นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันได้ทางเพจ Facebook Celluloid แล้วก็ทาง Instagram แล้วก็ Twitter ครับชื่อว่า Celluloid ที วี Show ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยครับ
วันนี้นะครับการถ่ายทำรายการของเราทั้งสองคนนั้นอยู่ภายใต้มาตรการอันเคร่งครัดของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่ากาดตกใครที่ยังไม่ได้ฉีด booster shot อย่าลืมไป boost แล้วนอกเหนือจากนั้นรักษาตัวเองให้ดีทำสุขภาพภายในของเราให้แข็งแรงนะครับพบกับเราได้สุดสัปดาห์หน้า
อืม
take care ดูแลตัวเองเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ